มิ้นต์ชาลิดาเล่าเขินโดนแซวไม่หยุดได้ช่อดอกไม้งานแต่งใหม่เต๋อครั้งแรก เรียกว่าเป็นงานแต่งที่ทำเอาแฟนคลับทั่วประเทศต้องพร้อมใจกันร่วมแสดงความยินดีกับคู่รักหวาน ใหม่ดาวิกาเต๋อฉันทวิชช์ที่ได้ควงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อย ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรัก แต่ช่วงที่แฟนๆรอลุ้นจับตาว่าใครจะได้ช่อดอกไม้จากงานแต่งของสาวใหม่ดาวิกานั้น ปรากฏว่าก็ได้เป็นเพื่อนสนิทอย่างสาวมิ้นต์ชาลิดานั่นเอง ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเผยถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า เป็นงานน่ารักอบอุ่น เราชอบมากเลย ก็ดีใจที่เห็นความรักทั้งคู่ เชื่อพี่เต๋อเอาใหม่อยู่ ดูเหมือนไม่ใหญ่ก็อลังอยู่นะ เขาสั่งให้โพสต์วันนี้อยากให้ทุกคนได้ภาพสวยๆจากช่างภาพ ส่วนได้ดอกไม้คู่แข่งน้อยไม่เคยได้รับงานไหนเลย จริงๆเหมือนยื่นให้เลยก็ได้ ตอนไปเหมือนพี่ๆจะแย่งเรา แต่จริงๆผลักเข้าไป เหมือนโดนล็อกมง พอเราได้พี่เต๋อหันไปชี้หน้าภูผาทันทีเลย เขาก็เป็นคนถ่ายวิดีโอกลบเกลื่อน นางก็หายจากงานไปเลย ทุกคนก็เข้ามาทั้งงาน ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก สรุปแต่งปีหน้าไหมโดนถาม เอาเป็นว่าเขาเหมือนเป็นการมอบตัวข้อตกลงเดี๋ยวกลับไปคุยกันก่อน ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ วันนี้โดนคำถามนี้โดนแซวเยอะมาก ฉันไม่กล้าไปแซวผู้ชายหรอก ก็ถ้าไม่แต่งเดี๋ยวแต่งกับสิงโตค่ะ ไปฟังเสียงของมิ้นต์ชาลิดากันค่ะ
มากเลยอ่ะมินชอบมากๆเลยค่ะ
อืม
มันอบอุ่นแล้วก็เรียบง่ายน่ารักเหมือนแบบเพื่อนชวนมาปาร์ตี้งานแต่งที่บ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เริ่มแบบว่าตั้งแต่ไปแต่งหน้าบ้านเพื่อนเลย
เรามีอวยพรอะไรไหมเห็นวันนี้ของเพื่อนแล้วอะไรเงี้ย
ก็ดีใจละค่ะ แล้วจริงๆก็ก็เห็นความรักของเขาทั้งคู่ แล้วก็เชื่อมั่นว่าพี่เต๋อก็ดูแลใหม่อย่างดีแน่นอนเอาใหม่อยู่เออ
อ่า
ทำไมเราคิดถึงว่าเอาเอาเพื่อนเราอยู่เพราะอะไรอ่ะ
เพื่อนเราแสบกว่าเขาไงหมายถึงว่าเพื่อนเราซนอ่ะ
เออ เออไม่แต่หลายคนบอกว่ากลัวว่าพี่เต๋อจะกลัวใหม่
ค่ะโอ๊ยถ้าพี่เต๋อดูจริงๆก็ใหม่ก็ <laughs> ใหม่ก็กลัวพี่
ใหม่ก็หงอ
เออใหม่ก็หงอเหมือนกันคือเหมือนแบบว่าพี่เต๋อเขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้พูดแบบเรื่อยๆแต่ถ้าพูดทีอย่างเด็กๆในสังกัดก็คือถ้าพี่เต๋อพูดปุ๊บทุกคนจะแบบกลัวกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วเราเห็นงานเพื่อนเรา feel มาไหมมิน feel มาไหม
อืมก็
feel feel
จริงๆก็เป็นงานที่ที่ชอบ sizing อะไรอย่างเงี้ยค่ะการจัดงานแบบเรียบง่ายก็ก็ชอบ
แต่สรุปไม่ใหญ่แน่นะวิใช่ไหมงานใหม่ดาวิกา
เออ
ใหญ่ไหม
อืมจะบอกว่ามันดูเหมือนจะไม่ใหญ่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะผ้าที่เขาจัดขึงรอบบ้านเขาอะบ้านเขาก็ห้าไร่อะเนาะ
อ่ะ
เออ
แล้วผ้าที่ต้องใช้เราก็ถามว่ากี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบดูเหมือนไม่ใหญ่แต่ก็
เออ
ก็อลัง
ก็อลังอยู่นะ
แสดงว่าไม่ถึงร้อยคนมีแค่สามสิบคนอย่างที่
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
เขาตกใจไหมว่าการเป็นงานแต่งที่มินิมอลมาก
เขาก็บอกไว้ก่อนแล้วแหละว่างานเขาคือแบบเรียบง่ายเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยถาถามเขาว่าแบบเออธีมจะประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบอกมาว่าเขาชอบอะไรซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าโอเคใหม่จะชอบประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่
เซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพ รส์อะค่ะก็อยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์แหละเพราะว่าเขาก็ตั้งใจแบบว่าเอ่อจัดงานนี้เป็นแบบที่เขาชอบเลยจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเห็นบอกว่าใหม่อยากจะให้ให้ให้โพสต์กันวันนี้แต่หมายว่ามันมีหลุดออกมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาสั่งไว้ใช่ว่าแบบว่าเอออยากอยากให้ทุกคนได้ภาพสวยๆจากช่างภาพคือช่างภาพเขาก็เอามาจากแบบว่า
เออ
เอออิตาลีเลยใช่ค่ะ
อ่ะช็อตดอกไม้หน่อยพี่มินเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ โอ๊ย มันกี่คนเองอะที่ยืนรับอะ
เออ
อ๋อคู่แข่งน้อยเหรอ
คู่แข่งน้อยเหรอ
เขาคัดมาแล้วไงเขา select มาแล้ว
คู่แข่ง เออคู่แข่งไม่เยอะจะไม่ได้จะจะไม่ได้ก็กระไรอยู่คือไม่เคยได้รับงานไหนเลยเพราะว่า
เออ
มันล็อกเป้าไหมคะ
มันเหมือนจะจริงๆยื่นให้เลยก็ได้อะค่ะ
เธอเธอตั้งใจไปอยู่แถวหน้าเลยไหม
เป็นเป็นไงพี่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 นาทีนั้นเป็นไงบ้างตอนที่ดอกไม้มันมา
คือตอนไปอ่ะพี่ก้าวเขาก็ทำเหมือนจะแย่งเราอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ช่างหน้าช่างผมก็บอกว่าเดี๋ยวจะล็อกขาพี่ก้าวฝั่งนี้ผลักไปฝั่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วในที่ผู้แย่งชิงเข้าร่วมก็มีเด็กใหม่อยู่สามคน
เออ
แล้วก็พี่ก้าวเป็นผู้จัดการฝั่งใหม่แล้วก็ผู้จัดการพี่เต๋อแล้วมินก็คือคนที่หกค่ะ
เออแสดงว่าเขาตั้งใจให้เราใช่ไหมหรือว่าให้เรา
เออ
ผลักเลยอะค่ะ
เขาเปิดเบียดให้เราไปอยู่แถวหน้า
แล้วไงพอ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 เราไปรับรับเองหรือว่ามันเข้ามือเอง
คือพี่ก้าวเหมือนจะแย่งตอนแรกแต่จริงๆเป็นผลักเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าโอเคก็ต้อง
อ๋อ เหมือนโดนล็อกมง
เหมือนโดนล็อก
เออ
แต่ว่าภูผาก็เข้ามาโดนแซวเหมือนเต๋อก็แซวภูผายับเหมือนกันเนี่ยเรียกภูผาใหญ่เลย
พี่เต๋อคือแบบพอมินได้ปุ๊บไม่ได้หันมาหัวเราะอะไรมินเลยหันไปชี้หน้าภูผาทันทีเลยว่าแบบ
ให้เรียก เรียกมา
อ่ะแล้วหน้าภูผาเป็นไง
หน้าภูผาก็ทำเป็นถ่ายวิดีโอกับ
เออ
กับเกิดมินก็ไม่ได้หันไปมองแต่เหมือนแบบดูในวิดีโอเพื่อนๆก็คือเหมือนเขาเอา
เออ
มือถือทำเป็นถ่ายเราอะไร
พอรับเสร็จคุณถามว่ายังไงบ้างมี
นางก็หายไปเลยแล้วทั้งงานทุกคนก็แซวนางแบบหมายถึงว่าแบบเดินเข้าไปแซวนางว่าแบบต้องแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
เราได้คุยกันไหม
อ่ะแล้วพอได้ขึ้นเวทีแล้วได้คุยกับใหม่ไหมว่ายังไงบ้าง
เอาจริงๆนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบ
เออ
ไวมาก
ไวมากจนหนูหนูจำไม่ได้เลยว่าแบบว่าใหม่พูดว่าอะไรบ้างอ่ะเออเข้ามากอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือสรุปปีหน้าจริงไหมจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนทุกคนเดี๋ยวก่อนงานเขาเพิ่งเมื่อวาน
ไม่ไม่งานเราอะ
อ๋อ
พอได้ดอกไม้แล้วหลายคนบอกว่าเราเป็นคิวต่อไปเรารู้สึกไงกับ
เออ
เออเขาเรียกว่าอะไรมันก็เหมือนเป็นการมอบต่อเป็นพิธีเป็นเขาเรียกว่าอะไรธรรมเนียมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
เออ เออ
ข้อตกลงเดี๋ยวต้องกลับไปคุยกันก่อนเนี่ยเพราะยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะ
แต่แต่หน้าภูผาเขารับเรื่องแล้วนะคะตอนนั้น
จริงเหรอคะ
เขารับเรื่องเลยนะคะ
หนูก็อ่ะค่ะรับก็รับยังไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ
เพราะทุกอย่างมันเป็นใจหมดได้ดอกไม้และที่เขาใหญ่ด้วยก็เป็นที่ถิ่นเขาด้วย
เออ
เออ
เดี๋ยวก่อนยังยังเดี๋ยวต้องกลับไปคุยกับที่บ้าน
เออ ทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยเนาะเต็มดูเรื่องเลยไหมปีหน้า
เดี๋ยวก่อน เอ้ยเธอวันนี้ฉันโดนคำถามนี้แบบเยอะมากยัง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 
เพราะว่าเธอโดนแซวอยู่มาในคอมเมนต์เยอะมาก
ยังยัง โดนแซวเยอะมากทุกคน
แล้วผู้ผาแซวมะ
ภูผาเขาน่าจะชินแล้วนะคะจริงๆมินก็เหมือนแบบโดนถามมาตลอดมันก็ชินแต่พอได้รับดอกไม้เหมือนเป็นครั้งแรก
อืม
ใหม่ก็เดินมาแบบนี่งานแรกเลยใช่ไหมแบบตั้งใจเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเออแบบทุกงานจะแบบพยายามยืนแบบริมริมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีเราแซวภูผาไหมว่าเนี่ยเราได้
เธอฉันก็ไม่กล้าไปแซวผู้ชายหรอก
เออเดี๋ยวคนก็ไปถามในไอจีภูผานะ
เออ
นางก็ไม่ตอบหรอกนางไม่อ่านโซเชียล
<laughs>
ไปถามยีราฟแค่วัน
ก็คือปีหน้าเร็วไปเนาะ
ก็ถ้าไม่แต่งเดี๋ยวแต่งกับสิงโตแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอรอรอ อ๋อ